ก็ไม่ถูกแล้วเขาจะเอาเรื่อง
แก้วอาจารย์แก้วจะพูดอะไร
ผมจะถามแม่เขานิดหนึ่งตรงที่ว่าแล้วทำไมถึงไม่ชวนพ่อไปหย่าครับ ก็แยกมา20 ปีอ่ะ
คนนี้พูดยากค่ะ
คนที่ปลาพูด
คือให้ได้ในส่วนที่ควรจะให้ เข้าใจไหมครับ
ก็แบ่งให้
ให้ ลูกก่อนก็เลยงงว่ามันไม่เกี่ยวกับลูก
ลูกคนไหน
สามคนเนี่ยครับ แต่ผมบอกเลยว่ามันไม่เกี่ยวกับลูกประเด็นเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับลูกเลย มันเป็นประเด็นเรื่องของพ่อกับแม่ แบ่งสมรสกันให้มันเท่าเทียมก็จบ ไม่ต้องมาถามลูกว่าลูกอยากได้อะไร มันไม่ใช่ประเด็นเลย
ค่ะเขาต้องไปตกลงกันเอา
ซึ่งตอนนี้คือพี่อ้อยเองเนี่ยแม่อ้อยเองก็ได้มีการใช้สิทธิ์ในการฟ้องหย่าผ่านทนายความไปแล้ว
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วคดีมันถึงขั้นไหนแล้วครับ
คดีเนี่ยล่าสุดถึงนัดที่ศาลบังคับว่าทั้งสองฝ่ายต้องมาเจอกัน
นัดไกล่เกลี่ย
นัดไกล่เกลี่ยที่ศาลบังคับเลยว่านัดที่3ใช่ไหมครับพี่เชอรี่นัดที่3เราก็ไปปรากฏว่าเขาไม่มา
อ้าว
แต่ความแปลกใจที่ผมไม่โอเคเลยคือว่าเขาให้ทนายมาแล้วทนายบอกว่าจะคุยแน่นอนคุยได้ แต่ไปคุยข้างนอกไม่คุยที่ศาล
ใช่ค่ะ
ก็แปลกครับเพราะว่าสถานที่ไหนมันก็
แล้วผมมารู้ที่หลัง มีคนมาบอกที่หลังว่าเขาอะอยู่ข้างนอก
ไม่เข้ามา
ใกล้ศาลนะ
อยู่ใกล้ๆศาลเนี่ยแต่ไม่เข้ามา
แต่เมื่อวานเนี้ยหลังจากข่าวออกไปอ่ะคุณก็มีโอกาสเจอกับป้าคุณใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
อ่ะปรากฏตามภาพนี้ร้องไห้ฮือๆกอดกันนะ อ่ะลองดู
งงไหม
เข้าใจไหมป้าให้แล้วนะทำไมไม่เอา
ก็ทำให้มันยุติธรรม
ไม่
อยากให้เป็นแบบนี้
เงียบเงียบ เงียบ
ไม่อยากให้ทะเลาะกัน
เงียบ
ไม่อยากให้ติดคุก
พอคือให้ได้ในส่วนที่ควรจะให้ เข้าใจไหมครับ
ก็แบ่งให้ยุติธรรมไง
โบไม่รู้ว่าป้าเนี่ย บอกฝากน้องมาร์ทไว้
ไม่รู้
ฟัง
ไม่รู้แต่ป้าก็ต้อง
ฟัง
ฟังพ่อไว้เนาะ
ฟัง
พ่อป้านี่นะฝากบอกไหมบอกมาร์ทนะว่าที่ดินแปลงที่
ฟังพ่อเดี๋ยวพ่อตบปาก
อยู่เป็นชื่อป้านี่เป็นมรดกเนี่ยป้าให้ แล้วก็บ้านสามหลังให้ แล้วก็ที่แปลงนี้แบ่งครึ่งให้ พอไหมเนี่ยแค่นี้
แต่ว่าที่พนักงานเขาเปิดออกมามันไม่ใช่
งงไหม โอเค
เนี่ยฮะ คือเมื่อวานเนี้ยทีมข่าวนะฮะก็ไปที่โรงงานนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าเฮียปลาเนี่ยไปถึงโรงงานก็จะเดินเข้าไปหาลูกสาวสองคนก็คือคุณ ถูกไหมฮะซึ่งเกิดกับเจ๊อ้อยนะครับ แล้วมีการต่อว่าด้วยตอนแรก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเขาชี้หน้าด่าก่อนใช่ไหม
ใช่
เขาด่าว่าอะไรตอนแรก
ก็ด่า สารพัดเลยค่ะ
เขาว่าไงบ้าง
ด่าเรื่อง
มันก็เป็นคำพูดเหยียดหยามศักดิ์ศรีอะไรอย่างเงี้ยเป็นมัน
ผู้ชาย
คืออย่างนี้ที่เขาด่าเนี่ยนะเขาด่าแบบนี้ขออภัยนะผมขออภัยนะคือเป็นเนื้อข่าวถึงนักข่าวเขาได้ยินมาอย่างนี้
เคยชิน ค่ะ
คือก็บอกว่าทำไมพวกมึงต้องทำให้เรื่องเป็นแบบนี้บอกสอนอะไรไม่ฟังที่ตีกันเนี่ยมันต้องโทษพวกมึงเนี่ยแหละ ห่วงลูกเนี่ย จะไปทำผิด ลูกสาวคนโตเนี่ย ท้องไม่มีพ่อ สมสารมาหานะก็ต้องดูแลให้เหมือนกัน ส่วนลูกสาวคนเล็กก็ไปยุ่งกับผัวชาวบ้านเขาที่เขามีเมียอยู่แล้ว อย่างนี้ไม่ต้องตีกันบ้าง ป้ารักลูกทุกคน ลูกของแหม่มก็ลูกของป้าเหมือนกันป้าก็ต้องดูแลใครจะรักลูกถ้าป้าไม่มีอีกแล้ว แต่มันก็อยู่ที่ลูกด้วยว่าลูกเนี่ยทำกับพ่อยังไง ส่วนเรื่องทรัพย์สินมรดกป้าแบ่งให้ทุกคนอยู่แล้ว ชีวิตผมให้ลูกได้นะแต่ลูกทำแบบนี้ไม่ได้จะมาฟ้องพ่อแบบนี้มันไม่ได้ นี่ ผู้สื่อข่าวเขาถามตอบบอกว่าไม่สงสารลูกเหรอที่ลูกต้องเป็นแบบนี้ เฮียเขาบอกแบบนี้บอกว่าก็ให้มันมากอดผมสิเนี่ย ถ้ามากอดนี่นะ ยกโทษให้เลย ลูกสาวคนเล็กคือคุณ นะถามบอกป้าจะอภัยให้แม่ไหมล่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วคุณก็เดินไปกอดป้าใช่ไหม
ใช่
ขณะที่ลูกสาวคนโตร้องไห้ฮือเดินก็ไปโอบพ่อแล้วบอกพ่อว่าอยากให้พวกเรารักกัน ไม่อยากให้เป็นอะไรแบบนี้อีกเลย
อยากให้เย็น
ถูกไหมอยากให้ใจเย็นๆเสร็จปุ๊บเหตุการณ์ตรงนี้มันจบลงตรงไหน เนี่ยกอดกันแล้วเสร็จยังไงต่อ
ๆก็บอกพ่อว่าไอ้ให้เบาๆลงบ้างแล้วก็ให้แม่มีบ้าง แค่นั้นค่ะ
แล้วถามปาล์มรถ4 คันอยู่ไหน ถามไหม
อาจจะเสียเลิกครับพี่
อ๋อหรือเสียเลิกถามไม่ได้
จะเสียเลิก
ก็พอกอดกันเสร็จคุยกันไปคุยกันมาก็เหมือนจะไม่ยอมเหมือน
ไม่ยอมอีกแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเขาโทรมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาโทรมาว่ายังไง
ก็เขา วนเหมือนเดิมก็มาถามลูกว่าลูกต้องการอะไรกันแน่เหมือนที่ผมบอกผมว่ามันเหมือนหลงประเด็นกันตอนเนี้ยมันหลงประเด็นเขาไม่ทำไม่รู้ทำไมว่าเขาปักว่าเป็นลูกอย่างเดียวเลย
คือเอาง่ายๆเลยนะวันนี้สิ่งที่คุณกำลังแบบร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อเนี่ยว่าไม่มีใครช่วยคุณได้แล้วขนาดไปขึ้นศาลศาลขอไกล่เกลี่ยเขาก็ไม่ยอมมาให้ทนายมาคุย
ใช่ ใช่
ถูกไหมบอกไม่คุยในศาลจะขอคุยข้างนอกวันนี้คุณก็จะมาพึ่งสื่อคุณแค่อยากจะบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วป้าไม่ได้มีอะไรมากเลยแค่แบ่งไอ้สินสมรสของแม่คืนแม่เข้าไป
ถูก
ถูกครับ
อย่างละครึ่ง
ใช่ครับ
ไอ้ที่ที่ป้าเองเนี่ยไปโอนให้คุณนู้นคนนี้เขาป้ารู้เลยว่ามันเป็นโมฆะไปแล้ว
ครับ
มันเป็นโมฆะไปเรียบร้อยเพราะฉะนั้นวันนี้เอากลับมาแล้วแบ่งให้แม่เขาไปครึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ
ส่วนไอ้ส่วนของป้าครึ่งหนึ่งป้าจะไม่ให้ลูกป้าคนไหนจะไม่ให้เมียคนไหนเรื่องของป้า
ใช่ครับ
แต่ในของแม่เนี่ยแม่ต้องได้ครึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ถูกครับ
จบแค่นี้เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ป้ากลับไปถามลูกต้องการอะไรคุณลูกต้องการอะไรลูกต้องการแบบนี้
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คือผมเสริมพี่หนุ่มตรงที่ว่าเมื่อกี้ที่ผมฟังเฮียปาพูดเนี่ยเหมือนกับจะหลงประเด็น
ใช่ครับ
นะครับจริงๆแล้วประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าตัวแม่อ้อยพึงจะต้องได้รับสิทธิ์มากกว่า
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
นะครับในกรณีของทรัพย์สินที่ทำมาหาได้ร่วมกันเนี่ยกฎหมายบอกว่าต้องแบ่งคนละครึ่งอยู่แล้ว ในส่วนที่ทรัพย์สินที่เขาโอนไปในชื่อเขาเพียวๆแม่อ้อยเนี่ยหรือว่าพี่อ้อยเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะไปดึงคืนมาได้ครึ่งหนึ่งอยู่ดี นะครับ ก็สามารถที่จะไปฟ้องเพิกถอนนิติกรรมได้อยู่แล้ว ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยผมขออนุญาตถามแก้วตรงนี้เมื่อกี้ผมมีโอกาสคุยกับทางฝั่งของคุณทนายเชอรี่ คุณ ทนายเชอรี่บอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะไม่อยากให้หลงประเด็นอีกเรื่องหนึ่ง คือก่อนหน้านั้นน่ะที่ดินเองเนี่ย ใช่ไหมที่ดินน่ะไม่รู้ไม่เป็นไรที่มีการถูกทางฝั่งของเฮียปลาเนี่ยเอาเอกสารหย่าเนี่ยไปยื่นแล้วขอให้โอนมาให้คนนู้นคนนี้
ครับ อืม
แรกๆไม่รู้ไม่เป็นไรไม่รู้ไม่เป็นไรแต่ตอนหลังเนี่ยทางเขาไปแจ้งแล้ว ว่าเนี่ยตอนเนี้ย มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นโมฆะไปแล้วนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้ทะเบียนสมรสอันเนี้ย มันปลอมทะเบียนหย่าก็ปลอม
อืม
มันมีการจดทะเบียนสมรสกับทางคุณแม่คนนี้เพราะฉะนั้นพวกนี้เป็นสินสมรสนะ
ครับ
ที่ดินรู้แล้วแต่วันนี้ที่ดินยังเพิกเฉยอยู่
คำว่าเพิกเฉยก็คงอยู่ระหว่างที่จะตระเตรียมในการที่จะปรึกษานิติกร
ไม่ตัดเตรียมเลยเขาว่าไงฮะคุณทนายเชอรี่
อันนี้เป็นเรื่องขั้นตอนที่กำลังคุยอยู่นะคะ ว่าเรามีเอกสารตรงนี้แล้วที่ดินต้องการเอกสารอะไรเพิ่มเติมบ้าง แต่เท่าที่สอบถามเนี่ยก็คือยังไม่มีแนวนโยบายของที่ดินที่จะทำ
อืม
ในเชิงกฎหมายอาญานะคะ ก็บอกว่าเป็นในลักษณะต้องเป็นที่ว่าการอำเภอในการที่แจ้งให้เจ้าพนักงานจดความเป็นเท็จในการที่จดทะเบียนสมรสซ้อน
หยุดครับ
จดทะเบียนหย่าเอาเอกสารเท็จใช้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าเราจะหาจุดที่หน่วยงานรัฐเข้ามาช่วยตรงนี้ได้ไหมในส่วนตัวเนี่ยเราฟ้องอยู่แล้ว
ผมมองอย่างนี้ครับเชอรี่ครับผมมองว่าเบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดคุณเชอรี่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ควรที่จะไปแจ้งความที่สภ.ก่อน
ค่ะ
เพื่อที่จะตั้งฐานคดีในการที่จะมอบคดีให้กับพนักงานสอบสวนเนี่ยในการขยายผลก่อนว่าคุณพ่อเนี่ยตั้งใจโดยสุจริตที่กระทำการแบบนี้หรือเปล่า
ค่ะ
เจ้าพนักงานที่ดินเนี่ย
สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็อยากให้ทุกคน ไปดูข่าว โหนกระแสตอนนี้ดุเดือด พอสมควรนะคะ ลูกพ่อต้องฟังพ่อคันบอกฟังพ่อสิตบปากเอาเด้ <laughs> ก็เป็นข่าวที่น่าสนใจอีกข่าวหนึ่งเพราะว่า จริงๆแล้วแม่หญิงไม่ได้ติดตามข่าวนี้มาตั้งแต่ที่แรกแต่เท่าที่เข้าไปดูก็เห็นใจฝ่ายภรรยาหลวงเนาะหรือแม่อ้อยนะคะเห็นใจเพื่อน คือคนบางทีอ่ะ <coughs> โอเคแหละเรื่องครอบครัวเราไม่รู้แต่ เมื่อไรที่ออกสู่สาธารณชน นัก เกรียนคีย์บอร์ดหรือผู้สืบอย่างพวกเราเนี่ยก็ต้องเข้าไปค้นหาว่าประวัติคนโน้นคนนี้เป็นยังไงแบบนี้ค่ะ ก็ อยากให้ทุกคนไปดูนะคะดูเพื่อเป็นความรู้ ดูเพื่อเป็นความรู้ บางทีผู้ชายก็ไม่รู้จักพอ เหมือนเมื่อวานคนตีกันก็ หมีออกมา <laughs> ตีกันจนว่าหมีออก รู้สึกเมื่อวานแม่ดูข่าว แต่แม่ยังไม่ได้เอามาทำข่าวให้ดู ผู้หญิงไปตี LGBT เอ้ย L อะไรวะลูก ตีกระเทยนี่แหละเอาง่ายๆซะไป เขาคิดว่ากระเทยคนนั้นตัวเล็กไง แล้วเขาไปตบ ตบหัวกระเทยหรือไงล่ะ แล้วกระเทยน้อยคนนั้นเขาคิดฮึดสู้ขึ้นมา เขาตัวเล็กแต่เขาเป็นผู้ชายอ่ะ ตบผู้หญิงคนนั้นคว่ำเลยแล้วก็ล้มลงไป ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้นุ่งกางเกงในด้วยค่ะ หมีออกเต็มเต็ม <laughs> อีหลี <laughs> ไปหาดูข่าวได้เลยค่ะ ตบกันแล้วหมีออกแบบเนี้ย อันนี้กะ ใคร ผู้ใดอยากเบิ่งข่าวกะ ไปเบิ่งได้นะคะ ฉบับเต็ม รายการโหนกระแสวันนี้เรากำลัง on air อยู่ โอเคเด้อขอบคุณที่มาชมคลิปแม่หญิงนะคะ เฮ็ดข่าวไปทุกทีทั่วแดนคือกันล่ะ